วันนี้มาอยู่ในคลิปแยกของ Block Tales กันนะ ก็วันนี้ผมจะมาสอนหาตัว summon ตัวหนึ่งนะฮะ ที่ชื่อว่า Griefer หรือก็คือเป็นบอส demo ที่สอง วิธีการหาค่อนข้างยากแต่ว่าคุ้มค่าแน่นอน อย่างแรกต้องบอกก่อนนะฮะ การที่คุณจะทำ step นี้ได้เนี่ย คุณจะต้องเคยชนะจินนี่ใน demo สี่มาก่อน คุณถึงจะได้ skill ที่จำเป็นในการเดินทางรอบนี้ เมื่อเข้าใจกันแล้วนะฮะ อย่างแรกเนี่ยให้เรา warp มาที่เมืองทูริโทโพลิส แล้วก็ให้เราเนี่ยไปที่ขวาสุด แล้วเราก็จะพบกับเมเยอร์นะฮะ กับลูกเขานะที่เป็นบอส demo สองที่กำลังแบบนอนซมอยู่ ถ้าเกิดคุณคุยกับเขาครั้งแรกนะฮะ ก็จะพูดถึงอาการของลูกเขานะว่าลูกเขาเนี่ยไม่ค่อยจะดีขึ้นเลยอ่ะ ไม่ได้แบบมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปสักเท่าไหร่ และเขาก็ขอให้เราไปหายารักษาพิเศษ ที่อาจจะทำให้ลูกเขาอาการหายดีได้ โดยก็จะมีการกล่าวถึงเชฟผีในแมนชั่นของ chapter สามว่าเขาเนี่ยน่าจะช่วยได้ หลังจากคุยเสร็จนะฮะก็จะเป็นการแบบเสร็จขั้นตอนแรกนะ ซึ่งอันที่จริงคุณจะเล่นตามเนื้อเรื่องก็ได้ก็คือไปคุยกับเชฟผีก่อนให้เชฟผี brief อะไรให้ฟัง แต่ถ้าเอาตรงๆเลยนะ ก็ให้คุณเนี่ยทำการนั่งรถจี๊ปไปไปในป่า แล้วก็ให้เราเนี่ยทำการเดินตรงตามทางไปเรื่อยๆ ให้ไปจนถึงแบบริมน้ำอ่ะมันจะเป็นแบบมีท่าเรืออยู่แล้วเราก็สามารถไปหาอะไรเจ๋งๆแถวนั้นได้อะนะนี่นี่คืออืมมุมที่เราจะหานะ แต่ว่าตรงนี้ยังแบบยังไม่มีท่าเรือไปต่ออีกฉากหนึ่งไปต่ออีกฉาก อืมมาอีก นี่เจอแล้วนะฮะนี่คือท่าเรือที่เราตามหานะน่าจะรู้แล้วใช่ไหมว่าทำไมเราต้องชนะจินนี่ก่อนก็คือเราจะใช้เรือในการนั่งไปนั่นเอง ให้ทำการนั่งไปทางเหนือเรื่อยๆนะฮะจนกว่าเราจะไปเจอถ้ำลับนะ ซึ่งมันจะแบบมีเมนูของเชฟอยู่เนี่ยเข้าถ้ำนี้ไปอ่ะเรียบร้อยนั่นคือสมุดเชฟมาตรงนี้เหยียบไปเลย เฮิบ หลังจากนี้เนี่ยเราต้องเตรียมสองวัตถุดิบก็คือ Apple Core วิธีการหาก็คือมาที่เมืองเดิมเลย คุยกับคนขายผลไม้ที่อยู่ตรงตลาดตรงนี้ น่าจะอยู่ชั้นล่างนะ โอเคใช่ fruit shop นี่นะ Apple Core หนึ่งบาทซื้อ อย่างที่สองจะเป็น Onion Ring ซึ่งจะขายอยู่ที่เมืองโรสทาวเมืองหนาว warp มาแล้วก็มาที่ shop ตรงนี้นะฮะ คนขวางนี้นะเชื้อคุยไป เอามา เรียบร้อย จากนั้นนะฮะ ให้กลับไปหาเชฟนะ เชฟผี อ่า แล้วก็แค่รถอันนี้แบบเนื้อเรื่อง อืม ไม่ได้เจอกันมานานเลยนะ ฉันเพิ่งทำอาหารเสร็จอ่ะ cookbook มาแล้ว อืม น่าสนใจนะ อ่าละแล้วก็ blah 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 คุยอีกรอบหนึ่งแล้วก็บอกไปนะฮะ ช่วยทำอาหารให้หน่อยได้ไหม ขั้นแรกนะฮะให้เราเนี่ยเอา apple core เข้าไปนะ แล้วก็กด cook ไปเลย แล้วเราก็ใช้ compost มา จากนั้นเอา compost มาผสมกับ onion ring cook เรียบร้อยนะฮะ เราได้อาหารสำหรับรักษาไอตัวนั้นละโอเดี๋ยวพี่ผมได้ special มาแล้ว อืม คุย โอ้โอ้นั่น นั่นมัน oh my god ฉันจำเมนูนี้ได้เสมอเลยอ่ะ เธอทำเพื่อพวกเราใช่ไหมเนี่ย ขอบคุณนะ อือฮึให้นี่กิน บราดยังอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวพ่อจะให้ของกินนะ โอเคไหม มันแบบเพื่อชีวิตนะ กินไปเถอะ โอ้ แล้วก็มาแล้ว โอ้ อืม ตกใจเลยร่างนี้เป็นร่างที่เท่กว่าเดิมไหมนะ ร่างแบบเป็นหนามอ่ะ มันมันคืออะไรวะนั่น เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ตอนแรกฉันอยู่ในต้นไม้อะไรสักอย่างโคตรใหญ่นะ แล้วตอนนี้มันก็ ฉันมานี่ได้ยังไงเนี่ยบรัดบรัดอ๋อพอแบบตื่นเต้นจะจัดก็รู้สึกเจ็บนิดนึงนะแต่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้แล้วก็เธอพังพยายามที่จะทำอะไรกับฉันงั้นเหรออ้าวจะตีกันเลยใช่ไหมแต่คงไม่ตีหรอกอะละพ่อเบรกไว้บรัดคนนี้เขาช่วยชีวิตแกนะไม่ใช่เพราะเขาแกก็ตายไปแล้วเคารพก็หน่อยสิ เออ อ่าแล้วแต่เลยบรัด แล้วพ่อก็บอกให้สุภาพอีกแต่ว่าพ่อพ่อเออพูดขอบคุณเดี๋ยวนี้ ขอขอบคุณแล้วกัน แล้วไอ้เมนูนั้นมันก็อร่อยดีมั้งมันทำให้ฉันเท่ขึ้นหรือเปล่าอ่ะใช่ นั่นค่อยสมควรหน่อยโอ้พ่อดีใจมากเลยที่ลูกดีขึ้นนะบรัดพ่อจะไปบอกให้คนทั้งเมืองรู้เดี๋ยวนี้แหละเดี๋ยวคืนนี้จะมีงานฉลองยิ่งใหญ่เลยอ่ะฉันจะต้องให้ทายรู้ให้ได้แล้วก็คนขายของด้วยแล้วก็เจ้าของโรงแรม แล้วก็พ่อเออขอโทษพ่อแค่ <laughs> ตื่นเต้นไปนิดนึงอ่ะเดี๋ยวฉันจะให้คุยกันไปก่อนแล้วกันแล้วก็อย่าลืมมางานฉลองด้วยนะพวกเราจะต้อนรับคุณมากเลยแหละ อ่าฮะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องเลยใช่ไหมที่เราจะเอา Griefer กลายเป็นลูกน้องเราขอโทษนะที่ฟาดเธอไปตอนนั้นอ่ะฉันแค่ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันเหมือนกับฉันควบคุมอะไรไม่ได้สักอย่างเลยแต่ฉันก็ไม่ต้องการดาบนั้นแล้วล่ะพ่อก็ไม่เคยให้ฉันแตะดาบนั้นเลยตั้งแต่ตอนเด็กเขาโมโหโวยวายตลอดเวลาที่ฉันพูดถึงเรื่องนั้นฉันรู้ว่าเขาเป็นผู้รักษาดาบแต่สักวันหนึ่งฉันก็ต้องเป็นคนสานต่อใช่ไหมแต่พ่อก็เลี่ยงเรื่องนั้นตลอดฉันแค่รู้สึกว่าฉันยังดีไม่พอฉันคิดว่าฉันยังดีไม่พอสำหรับเขาอ่าแต่ก็ขอบคุณเธอแล้วกันฉันไม่มีอะไรตอบแทนมากหรอกแต่บางทีเราอาจจะทำงานด้วยกันได้ที่บ้านฉันมีโคล่าเยอะมากเลยนะสนใจเข้าร่วมกันไหม เนียนเลยจังหวะนี้บอก Griefer เรื่องเชลเลสกี้โอ้โหนั่นมันโคตรรุนแรงเลยฉันคิดว่าเธอแข็งแกร่งพอจะสู้กับฉันได้นะแต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีอะไรมากกว่านั้นสินะฉันไม่ไหลพังฉันชอบดีเอาเป็นว่าคราวหลังก็มาเจอกันได้แล้วกันจะไปแบบเตะกระป๋องด้วยกันน่าจะหมายถึงศัตรูนะเปรียบเทียบอะไรประมาณนี้เดี๋ยวตอนนี้จะไปอยู่กับพ่อสักแป๊บหนึ่งใช้ชีวิตกับครอบครัวนะแล้วก็เรียบร้อยได้ละคอ Griefer สามารถเรียกแบบเรียกมาช่วยได้ แล้วก็อย่าลืมเรียกฉันนะเพื่อนตอนไหนก็ได้ อืมเรียบร้อยการของเขานะฮะก็จะใช้แต้มพอๆกับพวกคาลิปโซแล้วก็ฮูเลคิงแต่ผมว่าน่าจะโหดกว่านะมาใส่ Griefer มาแล้วก็ไปทดสอบกับสักอย่างหนึ่ง บอสลับเหรอ ผมมีสูตรหนึ่งมาจากฝรั่งนะคือตอนนี้ผมมีการ์ดฟิลไฟด้วยทำให้ผมสามารถกันสถานะได้แล้วผมก็มีเอ่อ flashbang ประมาณเก้าสิบเก้าอันเดี๋ยวจะให้ดูมัน work ยังไงไม่รู้เหมือนกันว่าจะ work จริงไหมแต่ว่า นั่นแหละ Griefer มาช่วยหน่อย เริ่มตี อืมสวย Griefer ออกลง oh my god ท่าแบบอย่างเท่ติด poison ด้วย ดี พี เอส โคตรเยอะโอ้โห อ่ะแล้วก็สามารถกัน stun ได้แล้วก็ heal เราด้วยด้วยแล้วก็มีเอฟเฟกต์นะฮะบอดี้การ์ดทำให้เราจะรับ damage น้อยลงครึ่งหนึ่ง Griefer จะรับอีกครึ่งหนึ่ง มาแล้วเรียกพวก เอาละเดี๋ยวเวลาแล้วทุกคน Griefer จัดการที Griefer มันมันตีมั่วแฮะ ผมอยากให้มันโฟกัสกับบอสอะน่าเสียดายอ่ะเอาเป็นว่า อย่างแรกนะฮะ strategy ฝรั่งเขาสอนมาก็คือ fill fire ก่อน เพราะว่า flashbang มันจะมีผลกับทุกคนนะ แล้วก็ เอแซไปเลย stun ทุกตัวบนโลกใบนี้ มีโอกาสนะ เอาไว้ว้าวตรงท้ายไปนิดนึง ไม่เป็นไรไอ้นี่ช่วยเราอยู่ อย่าอย่าวิ่งออกมานะ โอเค สวยสวยสวยเตะนี่ไป โอเค มัน stun นะฮะ ไม่สามารถทำอะไรได้มาก แล้วก็ อืม ไปเลย มีเวลาสาม turn โดยเฉลี่ย รีบๆ เดี๋ยวนี้ โอ้ย โอ้ย Griefer เรา โอ้โอ้โห แล้วแบบ จันไรมาก oh my god heal รัวๆเลยอ่ะ โอ้ Griefer Griefer เราจะไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวก่อน ขออนุญาตใช้ตัวช่วยเล็กน้อย อย่างแรก Firebrand จัดการ แล้วก็อย่างที่สอง heal Griefer อย่าเพิ่งตายช่วยช่วยเราก่อน เอาไม่นะ Griefer เราไม่ไม่รอดแล้ว จี จี คือตัวมันจันไรเกินอ่ะ อืม เอาละ burst เดียว burst สอง โอ้ย <laughs> หลบหลบว่าวหมดเลย เอาทุกคนผม จี จี แล้วคือ อืม ผิดแผนไปนิดนึงอ่ะ อย่างแรกเลยอ่ะ เออ อาร์ เอ็น จี ไม่ดีอ่ะ มันมันมันหลุดจากการ stun หมดแล้วอ่ะ อย่างที่สองก็คือ อืม มันฮิวอ่ะ เละโอ้คือคือ Griefer มันก็ทำให้มันง่ายกว่าเดิมนะ แต่ว่านั่นแหละ ถ้าเกิดกูใช้กับ โอ้ย โอ้ย <laughs> ถ้าเกิดกูใช้กับมอนปกติเนี่ย มันจะเห็นได้ชัดเลยว่ามันดีมาก แล้วมันน่าจะตีตัวบินได้ด้วยนะ เพราะว่าเมื่อกี้มันแบบมันโดดขึ้นไปบนฟ้าไง แล้วก็พุ่งลงมา นับว่าเป็น ดี พี เอส แล้วก็ตัวพิษที่ดี อะไรประมาณนั้นสำหรับ Griefer มั่นใจนะฮะว่าเป็น summon ที่ดีสุดในเกม อ่ะ จบแล้ววันนี้ บ๊ายบาย